สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub งวดนี้เอาการ์ดมาโชว์ สังเกตได้ว่ายิ้มด้วยเพราะอารมณ์ดีในส่วนของการ์ดที่โชว์ แต่ว่าก่อนอื่นถ้าเข้ามาครั้งแรกครับ ลิงก์นี้เลยที่น้องเขาแปะไว้ให้ เข้าไปดูซะ มันจะบอกทุกสิ่งอย่างว่าถ้าเริ่มเบรกควรจะทำยังไงถ้าเริ่มติดตามในส่วนของโซเชียลมีเดียของซุปแต่ละอันเอาไว้ทำอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น IG Facebook หรือแม้กระทั่งกรุ๊ปเบรกอยู่ไหนเริ่มยังไง เข้าไปในลิงก์นี้ซะแล้วก็จะบอกทุกอย่าง 2 เกริ่นไว้ก่อนเลย เดือน 7 มีงานอีกครั้งหนึ่งแน่ สถานที่ไม่ใช่ที่ร้านแล้วเพราะคนบ่นว่าร้อนว่าแคบ กว้างกว่าเดิม แอร์เย็นกว่าเดิม ยังไม่บอกที่ไหน แต่ว่าเดือน 7 มีแน่นอนส่งวันรายละเอียดเดี๋ยวติดตามทางเพจ Facebook นะครับ 3 ที่งานนั้นมีเซอร์ไพรส์ด้วย เร็วๆนี้จะมีของมาเซอร์ไพรส์บอกว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นต้องติดตามดู ยังไม่บอกบอกได้แค่นี้เพราะน้องค่อยพูดแค่นี้ครับ ในส่วนของ วันนี้จะเอาคือเรื่องของเรื่องคือ 1 คนไทยดู EPL เยอะอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าสะสมมาสักพักหนึ่งจะรู้ว่า EPL ที่ Panini ได้ license มาเขาก็ออกรุ่น Prism ออกรุ่นอะไรก็แล้วแต่แต่รุ่นที่เราเรียกว่า High End ละกันก็คือจะเป็นรุ่นในส่วนของ IMPECCABLE แน่นอนหลักๆ ซุปเก็บลิเวอร์พูลเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่นี้ที่จะมาให้ดูก็คือจะเอาของที่จะเรียกว่า IMPECCABLE 1 แล้วกันก็คือปี 2019-2020 จะเอาเซตลิเวอร์พูลที่ซุปสะสมให้ดูบวกกับจริงๆ แล้วในรุ่น 2019 ซุปมี 2 รุ่นที่จะ complete set หรือจะครบเซตแล้ว แต่วันนี้เอามาให้แค่ดูอีกรุ่นหนึ่งก่อน อีกอันหนึ่งที่สวยกว่าเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีอะไรทำคอนเทนต์ครับ แต่วันนี้ก็เลยจะเอารุ่นต่างๆ ที่ซุปสะสมมาให้ดูก่อนอื่นเลยให้คนนี่ดูหน่อยว่า คนไทยทั้งประเทศคงอยากได้ใบนี้ แล้วก็มันมาอยู่ใน ผิดคนอะแต่ว่ามันคือ Ryan Giggs Champion ซึ่งแชมเปี้ยนมีแค่ 2019 2020 แน่นอนแฟนหงครับ แต่ว่าซุปเบรกแล้วได้มาแชมเปี้ยนเขามีแค่ 10 ใบไม่มี parallel ครับ ซุปได้ Ryan Giggs มาเข้าใจว่าพี่ๆหลายคนเคยถามแล้ว ยังไม่ขายครับ เก็บต่อไปแต่ Ryan Giggs แชมเปี้ยนครับ หาโคตรยากครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง Ryan Giggs แชมเปี้ยนครับ ได้ความสนใจเวลารอครับแต่มันได้บอกหลักๆซุปเก็บลิเวอร์พูลเอาลิเวอร์พูลขึ้นก่อนแล้วกันลิเวอร์พูลขึ้นก่อน จากปีแรกซุปเก็บหรือพยายามที่จะเก็บทับ 10ลายเซ็นนะลายเซ็นทับ 10 ของทุกรุ่นทุกใบของลิเวอร์พูลอย่างเช่นสมมุติว่า All Time Legends ของลิเวอร์พูลซึ่งมีโอเว่นเอียนรัชกับหลุยส์ซัวเรสใช่ไหมครับซุปก็จะมีทับ 10 ทั้ง 3 ใบเลยนะเดี๋ยวให้ถ้าน้องเขา insert ให้น้องเขาถ่ายแล้วกันนะ แต่เงี้ยก็จะเป็น ซัวเรส6/10โอเว่น4/10แล้วก็เอียนรัช2/10ครับ อันนี้ก็จะเป็นทับ 10 ทั้ง 3 ใบที่เก็บมาได้ อันนี้ไม่รู้เคยเห็นกันหรือยัง ไม่ใช่ทับ 10 ครับ แต่ว่าเป็น patch auto ของ VVD Match Worn ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่น1/25 กับ2/25อันนี้ต้องเอาจากออกจากซองเลยนี่อันนี้น่าจะเคยเห็นกันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดู ถึงความสวยของมัน คราวที่แล้วที่ถ่ายรายการไม่รู้แล้วบอกว่าหัวหงจริงๆแล้วรีบไปหน่อยครับ มันไม่ใช่หัวหงมันเป็นตัว River Bird แต่นี่คือ1/25 กับ2/25 Match Worn นะ คือเดินคนใหม่ๆจะไม่เคยเห็นว่าซุปมี ไม่ต้องติดต่อมาครับ การ์ดที่โชว์วันนี้ทั้งหมดไม่ได้ขายนะครับ อยู่ในคอลเลกชันของตัวซุปเองครับ แต่จริงๆนะ VVD ทับ25ทับ50อันมีทับ25กับทับ50 2อีก 2 ใบด้วย แต่มันจะเป็นโลโก้ตรง Standard Chartered แล้ว แต่ก็เก็บไว้อีกเหมือนกันครับทับ25ทับ50 ก็ไม่ได้ขายนะครับ อันนี้อยู่ในคอลเลกชันข้าพเจ้าแต่ให้ดู ถ้าไม่ใช่ VVD เหมือนที่บอกครับ จะเก็บเฉพาะทับ10 อย่างเช่น เฟอร์นันโด ทอเรสอันนี้ก็ทับ10 match worn นะ ถึงแม้ภาพไม่สวยมาก แต่ว่าทับ10 1ป่ะ2ทับ10จริงแล้วเคยมี 2 ใบ 3 ใบแต่ขายไปแล้วเบรกได้ ช่วงนั้นดวงดี เอินเหมือนได้บอกจะเก็บทับ 10 เพราะฉะนั้นนอกจากลาลานาที่มัน short print หาได้แค่ทับ 15อย่างเช่นเอียนรัชกับอลิสันอันนี้ก็จะทับ 10 Illustrious Ink อลิสันกับเอียนรัชก็ทับ 10 เช่นกัน รวมไปถึง VVD กับเอียนรัชไบเดเรโลครับเอียนรัช one of one VVD one of one พลาดคือตอเรสพลาด one of one ไปตอนนั้น bid แพ้ แล้วก็ตอเรสทับ10ซุปไม่มีซุปมีแค่ทับ 25 จะเป็นอะไรที่ไม่เข้ากลุ่ม แต่เป็นทับ 25 แล้วเหมือนที่บอกจริงๆแล้วมันมีลาลานาในรุ่นนี้ด้วย แต่ว่าแค่ base ก็ทับ 15 แล้วซุปหาทับ 10 ไม่ได้จริงๆเบรกก็ไม่เคยได้เนี่ยได้มาใบเดียวคือทับ 15 เนี่ยซึ่งแอบเซ็งเพราะรุ่นไอ้นี้อันนี้ลายเซ็นเลอะด้วย แต่ก็เป็นใบเดียวที่หาได้ก็เลยเอามาเข้าเซตก่อนอื่นๆมีอะไรใช่ไหมแน่นอนที่อยู่นอกพวกครับ ลายเซ็น triple ลิเวอร์พูลปีที่ 2 ไม่มีปีแรกที่มีเฮนเดอร์สันโรเบิร์ตสันอลิสันอ่ะ triple อันนี้ออกในเบรกตัวเองแล้วก็พี่คนไทยก็ขายสู้เลยซื้อต่อใบนี้ไม่ได้เบรกได้ อันนี้เคยมีอยู่หลายใบขายหมดแล้ว เก็บไว้ใบเดียวก็คือในส่วนของ Club History ที่เป็นซัวเรส ก็ว่า eBay ตอนนี้ใบนี้ก็2-3หมื่นได้มั้ง20,000นิดใบนี้สมัยก่อนเคยมีหลายใบ แต่ว่าเหลืออยู่ใบเดียวแล้ว แล้วก็ Victory ครับ อื่นๆก่อนไป Victory อ๋อ มันจะมีรุ่นนี้ด้วย Immortal Ink Ian Rush ของซุปก็จะเป็น9/10 อื่นๆนี่มันซ้ำละ Patch Auto ส่วนอ๋อ มีรุ่นนี้ไง Indelible Ink Suarez อันนี้ก็ทับ10เหมือนกันเห็นปะ ทับ10ครบทุกใบ จะมี 2 ใบที่ไม่ครบ 10 ก็คือตอเรสที่พูดไปแล้วกับซัวเรสรุ่นนี้มั้งที่ซุปหาไม่เจอว่าทับ10หรือทับ25ซุปอยู่ไหน แต่ว่าควรจะมีตรงนี้ อันนี้เอานี่ตอเรสทับ25 ไม่เกี่ยว 90%มั้งจะทับ 10 มันจะมี 2 ใบ คือแล้วนะเอาจริงถ้าเอาจริงที่ทั้งเซตของการ์ดลิเวอร์พูลเลยซุปจะขาดแค่ 3 ใบ ที่ไม่ทับ 10 ก็คือลัลนา Patch Auto Suarez อาจจะมีแต่หาไม่เจอว่าอยู่ไหน แล้วก็ในส่วนของ Illustrious Torres ไม่ต้องเอามาขายไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็พอแล้วก็ complete set แล้ว อีกเซตหนึ่งที่อยากจะให้ดู น้องเขาอาจจะอ้วกและบ่นได้ในการถ่าย insert แต่อันนี้คือเรียงนอกจาก VVD นะ เรียงตามลำดับใน Cardboard Connection เลย ยังไม่ครบเซตซุปขาด 2 ใบ 1 ใบนั้นเป็น redemption ได้แล้วแหละ เป็น redemption แต่ยังไม่ออกคือเดวิสันซานเชส ใบที่ 2 ที่ยังไม่ได้short print มากเคย bid แล้วแพ้คือเจมี่วาร์ดี้ถามว่ารุ่นอะไร มันคือในส่วนของรุ่นของ Victory Signature ครับ แต่นี่คือเรียงตาม checklist เลย ย้ำไม่ได้เอาตาม parallel นะ หาได้ก็บุญแล้วไม่หาคนยากแต่ชอบ เพราะครึ่งหนึ่งของรุ่นนี้คือ on card แล้วก็ชอบดีไซน์อ่ะถ้าเรียงไปตาม checklist ของเขาเลยที่เป็น redemption ออกมาก่อนอย่างเช่นเมสันเมาส์เมสันเมาส์เนี่ย on card นี่คือรุ่นที่บอกเลยนะ Victory Signature เห็นไหมฮะ Daniel James ก็เป็น Redemption แล้วก็ on card เช่นกัน Daniel James ซุปจะทับ 50 พูจำได้วันนี้เบรกได้จากฮ่องกงชื่อยังแปะอยู่เลยพูลิซิชทับ 99 ซุปไม่มีต่ำกว่านั้นอะแต่พูทับ 99 พูก็ on card นะแยนวาเลรี่อันนี้จำไม่ได้ว่าเบรกได้หรือซื้อหรือเปล่าแต่ว่าทับ 5 ซึ่ง on card เหมือนกัน ใบนี้ซื้อชัวร์เพราะโคตร short print แต่ว่าเป็น Redemption ก็คือในส่วนของ Morgan Gibbs White ทับ 15 on card เช่นกันของ Wolf Pickford อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าได้จากไหน แต่ว่า Pickford ก็ on card ครับ ของซุป5/5ด้วย Victory Signatures ราอูฮิเมเนสสติกเกอร์ทับ25 Victory ใช่ไหม Victory ทั้งหมด RVP สูงใช่99สติกเกอร์ Harry Kane สติกเกอร์ว่ะ เซ็งตรงที่เคนเป็นสติกเกอร์ทับ35เดลี่อาลีเชื่อป่ะ ไม่เคยเบรกได้สุดท้ายต้องไปซื้อเอาใบเนี้ยสองใบนี้ต้องซื้อเอาอ่ะ ไม่น่าเชื่อตัวไม่ดังเลยเอฟล่ากับเดลี่อาลีไม่เคยเบรกได้เอาจริงพยายามสมัยก่อนมี PYP พยายามจะเอาให้ได้เนี่ยไม่ได้ได้ก็ได้รุ่นอื่น สุดท้ายต้องไปซื้อเอาแต่โชคดีเป็นตัวที่ไม่ดังไงครับ มันก็เลยไม่แพงรุ่นนั้นซื้อมา2ใบ สุดท้ายแล้วแน่นอนครับ โดทับ10แต่โดเป็นโดปีที่แล้วเป็นสติ๊กเกอร์2/10ทับ10เว้ยแล้วก็แน่นอนครับปิดท้ายด้วย VVD ทับ5อันนี้เบรกได้3/5เพราะเหมือนที่บอก เพราะนั้นเซต Victory ของซุปจะขาด 2 ใบ อันนึง redeem ไปแล้วยังไม่ออก อีกใบหนึ่งที่หาไม่ได้คือเจมี่วาร์ดี้ครับ ถ้าได้ก็จะครบเซต เหมือนที่บอกมีอีกรุ่นหนึ่งที่เก็บอยู่ที่เก็บทั้งเซตเลย เซตนั้นซุปก็ขาดอยู่ 2 ใบด้วยเหมือนกันยังไม่บอกว่าเซตไหน ยังไม่บอกว่าใครเพราะจะโดนโกงราคา แต่หลักที่เอามาให้ดูก็คือว่านอกจาก EPL Prism อ่ะส่วนตัวนะซุปชอบเหมือนที่พูดเสมอว่าชอบเก็บในส่วนของการ์ดที่มัน High End แน่นอนมันสวยอยู่แล้วครับ2ซุปพูดเสมอว่ารุ่นบางรุ่นที่มันดีไซน์สวยอย่างเช่น พูดได้เลยว่าอย่าง Victory เองอ่ะราคาจะสูงถึงแม้มันมี parallel นะ เพราะมันเป็นรุ่นที่คนสะสม ถ้าไปดูข้อมูลย้อนหลังอย่างแม้กระทั่งรุ่น Club Heat หายไปไหนแล้วอย่าง Club Heat เอง แต่ละปี Club Heat ราคาก็จะดีเพราะดีไซน์มันสวย ปีล่าสุดไม่ได้ดีไซน์อย่างนี้แต่ว่าใกล้เคียงกันดีไซน์ก็จะสวยครับ รวมไปถึงพวกที่ไม่มี parallel เหมือนที่บอกปีที่ 2 มันไม่ได้มีแชมเปี้ยนแต่ว่าอย่างแชมเปี้ยนราคาก็จะสูงมาก หลักๆก็เหมือนที่บอกว่าซุปเก็บ EPL คนไทยดูอยู่แล้วครับซุปเก็บ EPL เพราะอะไรเพราะว่าการ์ดมันสวยเหมือน High End EPL นะมันสวยแต่ 2 มันมีสิทธิ์ที่ราคาจะขึ้นเยอะโดยที่โอเคแน่นอนแหละถ้าผ้ามัน match worn ถ้ามันเป็นรุ่นที่เป็น on card ถ้ามันเป็นรุ่นที่ไม่มี parallel ราคามันไปอยู่แล้ว แต่ว่าบางรุ่นเองต่อให้ไม่ได้เป็น on card มันก็ไป based on ตัวรุ่น เพราะแน่นอนมันคือ supply and demand ยิ่งคนต้องการเยอะคนมึงเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยพยายามจะหาซัวเรส นี่เราเหมือนกันสมัยก่อนได้ใบนี้ใบละ 3-4 พันเองครับ แล้วก็ขึ้นมา 6,000 แล้วตอนนี้ใบละ 20,000 แล้วอะเพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่มันหายาก ต่อให้มัน run สูงมัน 92 ใบปะ92 ใบ แต่ไม่มี parallel มามันก็มีแค่ 92 ใบ เข้าไปอยู่ในคอลเลกชันเหมือนที่ซุปเก็บแล้วอะ ถ้าไม่เดือดร้อนหรือไม่จำเป็นคนก็ไม่ปล่อยไงครับ ราคามันถึงจะขึ้นไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเอง ไม่จำเป็นต้องเป็น rookie พูดเสมอ ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นต่างๆ ถ้าคุณศึกษาดีๆ มันก็มีช่องการทำเงิน บอกได้เลยว่าอย่าง Victory Set อย่างเงี้ยสมัยก่อนราคาไม่ได้โหดขนาดเนี้ยตอนนี้ราคามันก็ไปไกลมากแต่ว่าอยากจะเอามาให้ดูบวกกันแน่นอนครับลิเวอร์พูลกำลังลุ้น4แชมป์มันก็เลยเป็นที่มาว่าเอาลิเวอร์พูลมาให้ดู แต่ว่าตัวอื่นซุปไม่ได้มีเยอะไงแต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะเอาอีกรุ่นหนึ่งมาให้ดู จะเอาของปีล่าสุดมาให้ดูว่าซุปเก็บอะไร ย้ำเสมอฮะ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุน ไม่ได้บอกว่า เฮ้ย ออกไปซื้อ Impex ซะ ไม่ใช่นะ ต้องศึกษาเองดู checklist เองอะไรดีเอง อันนี้แค่เล่าประสบการณ์เล่า background ให้ฟัง 2 ช่วงนี้ระวังเยอะที่สุดเลยครับ คนโกงโคตรเยอะ ทั้งคนไทยโกงคนเอง ทั้งคนไทยเป็นโกงต่างชาติ ตอนนี้โดนประณามกันอยู่ เพราะฉะนั้นระวังดีๆ 3 อย่าให้มิตรภาพไม่ใช่ อย่าให้เม็ดเงินสำคัญกว่ามิตรภาพครับ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นสังคมการ์ดของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร อยากให้ทำเปิดกล่องอะไรก็แล้วแต่ส่งข้อความเข้ามาพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ซะ อยากให้ซุปลองคุยกับใครได้บ้าง อยากให้เชิญใครมาลองแนะนำมาดูก็ได้นะ อยากจะเอาความมีอยู่ในหัวแล้วแหละที่จะเริ่มทำแต่ว่าถ้ามีใครในใจบอกมาได้เลย ในส่วนของวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ